สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งอีกแล้ว
พบกัน รอบนี้ก็รอบนี้ก็จะต่อเนื่องกับตัวที่แล้ว
คราวที่แล้วอะไรนะ
คราวที่แล้วนี่จะเป็น requirement management
Requirement Management ครับแล้วคราวนี้ครับ
yes คราวนี้จะเป็น requirement development แต่มัน
Development
อยู่คนละ level นะ
อยู่คนละเลเวลทำไมอันนี้อยู่ชั้นบน
ใช่ <laughs> ถูกต้องแล้ว ไอตัว requirement management เนี่ยจะอยู่ที่ CMMI level 2 ถ้าใครทำ level 2นี่คือได้ทำ requirement management
ครับ
แต่ถ้าใครที่ทำมาถึง level 3 นะครับ จะได้ทำตัว requirement development ด้วย
เลเวล3ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือ
อันนี้คือถ้าสมมติจะผ่านเลเวล3ยังไงก็ต้องทำตรงนี้แน่นอน
ใช่ คือ level 2นี่เขาจะไม่พูดมาถึงว่าเข้าไปเก็บ requirement ยังไง
อือฮะ
analyze ยังไง develop ยังไงอะไรพวกนี้เขาจะไม่สนใจ แต่พอขึ้นมา
นะฮะ
3ปุ๊บจะต้องสนใจละว่ามีกระบวนการ
จะต้องสนใจแล้วอ๋อก็คือกระบวนการในการที่จะได้มา
ใช่ได้มายังไงถูกต้องไหมดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาพูดกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในตัวของ
ครับ
requirement นี่เกี่ยวพันกับชาวบ้านเขาไปเยอะเลย
ครับ
เกี่ยวข้องไปกับที่ไอ้ process area อื่น7ตัว วุ่นวายมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยว <laughs> เจ็ดตัวเลยเหรอ
<laughs> 7ตัว 7ตัวเยอะ
คือโอ้แสดงว่า requirement นี่สำคัญมากแล้วก็มีความสัมพันธ์กับคนอื่นเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่ เกี่ยวพันกับชาวบ้านเขาไปมั่วเลย
เออ
นะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยงานหลักๆของ requirement development เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 งานก็คือ
สามงานครับ
การเข้าไปเก็บcustomer requirement
Customer requirement เข้าไปเก็บ requirement จากลูกค้า
ใช่
นะฮะ
ตัวที่ 2 ก็คือเราก็มาวิเคราะห์แล้วว่าจะมีไอ้ product requirement ยังไง บ้าง
Product requirement เอ้าไอตัว customer requirement กับ product requirement นี่คนละตัว
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
คนละตัว
มันก็จะเป็นมุมมองทางด้าน business กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมุมมองทางด้านเทคนิค
อ่าฮะ อ๋อ ก็คือถ้าเป็น product นี่เรื่องเทคนิคไป
ใช่
มันเป็นตัวแรกก็คือเป็นเรื่อง
อ่าฮะ
business
ใช่
นะครับแล้วงานที่สาม
แล้วก็งานที่ 3 ก็จะเป็นงานวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสอบ requirement ที่เรา
สิ่งไอ้ที่เราไปคุยคุยมาแล้วใช่ไหม
ใช่ทั้งที่เราไปได้มาจาก
อ่า
user ทั้งที่เราanalyze มาอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
แล้วก็มาวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสอบมัน
อ่าฮะ
ก็ตัวแรกนะครับ ก็คืออันแรกง่ายๆเลย เหมือนที่ถ้าระดับปริญญาตรีเราก็เคยเรียนกันมานะ
อ่าฮะ อ่ะ
วิธีการเข้าไปเก็บ requirement user ต้องทำยังไงบ้าง
อันนี้คืออยู่ในส่วนของตัว business requirement
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
elicit เขาใช้คำว่า elicit นะ เจอคำนี้
Elicit
จะเจอแบบเข้าไปเก็บ
elicit
เลือกเข้าไปเลือกมา
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ตัว elicit เนี่ย มันก็จะมีอะไรบ้างอะตัวอย่างนะ พูดตัวอย่างมาเลยดีกว่าง่ายๆ
elicit อ่ะพูดตัวอย่างมา
เข้าไปดูแบบฟอร์มuser เคยมีแบบฟอร์มที่เป็นกระดาษเป็น paper ไหมแล้วเข้าไปดู
ของเดิมที่เขาเคยใช้งานกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ นะฮะ
นะฮะ
หรือว่าเฮ้ยถ้ายังไม่เคยมีกระดาษ ยังไม่เคยมีระบบอะไรเลยก็อาจจะเป็นวิธี brainstorm ใช่ไหม คุยกันนั่งคุยกันอาจจะไปดู
อยากได้อะไรบ้างอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่
อาจจะมี
แล้วก็จะได้เอาไปใส่ในตัวระบบว่าให้ระบบต้องทำแบบนี้แบบนี้
ใช่อาจจะต้อง
นะฮะ
research ไป research มา
Research
วิจัยมาว่าได้ต้องได้แอปพลิเคชันแบบไหน หรือว่าไปดูคู่แข่งเว็บคู่แข่งมาเฮ้ย
อ๋อถ้าสมมติถ้าเป็นเว็บคือดูเว็บคู่แข่งได้หรือถ้าสมมติ
ใช่
เป็นตัว Windows Application ก็อาจจะไปดูจากคู่การค้าคู่แข่งการค้าไปลองซื้อมาแล้วก็ลองใช้ดูแบบนี้ก็ได้
ใช่ หรือไม่ก็ สร้างเป็น prototype ขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยอยากได้แบบนี้นะ
อยากได้แบบนี้แล้วตกลงใครจะ
โอเค
approve หรือ prototype
ก็ดู prototype ก็เขียนกระดาษล่างๆไว้ก็ได้ล่างก็
อ่ะ
wireframe นะเข้าใจว่า wireframe wireframe จะง่ายกว่านะ prototype
wireframe wireframe ก็คือเป็นกรอบเป็นกรอบออกมายังไม่ต้องสวยงาม
จะหนัก ใช่เขียนใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้เขียน
โอ้โห
นั่งคุยกันล้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนั้นมันจะอยู่ในผับหรือเปล่า
อ้าว ขอเพลงอะไร หรือไม่ก็อีกตัวหนึ่งอาจจะไปดูที่reverse engineer ก็คือเราอาจจะไปดู
อืม
เหมือนว่าแอปเดิมมันอาจจะเก่าแล้วโบราณแล้วแต่ว่าอยากจะปรับเรื่อง
ครับ
performance เรื่อง security อะไรใหม่เราก็อาจจะต้องไป
ไม่ใช่เขาไม่ได้เรียก reverse engineer เขาเรียก re-engineering
re-engineering
ใช่ป่ะ
ใช่
re-engineering ก็
แต่ ไม่แน่ใจแต่ในนี้มันเขียน
อ่า
ต้องไปตัด ในนี้มันเขียน reverse engineering
อ่า
for legacy product ก็คือแบบมีระบบอะไรเก่าอยู่แล้วก็คืออาจจะไปดูว่าคือไม่รู้ว่า
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
architecture เป็นอะไรข้างในก็อาจจะต้องเข้าไปดู
ก็ดึงมาเลยนะฮะประมาณนั้น
อาจจะไปให้เขาใช้ให้ดูว่าแบบนี้แบบนี้แล้วก็เอามาเขียนเป็นแอปใหม่ขึ้นมา
อ่าฮะ อืมก็อาจเอาในแนว re-engineering กันแหละอ่าฮะประมาณนั้นมากกว่าอ่าฮะ
ใช่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนอกจากที่จะดูพวกนี้เหมือนที่เราคุ้นเคยกันแล้ว
อ่าฮะ
เราจะต้องเข้าไปดูไอ้นี้ด้วยคืออาจจะต้องดูนะคือแอปอะไรที่มันจะต้องซีเรียสมากๆเช่น
อาจจะใช่ไหม
บริษัทที่เขามีไอ้ policy ที่แปลกๆเราจะต้องเข้าไปดูด้วย
policy ที่แปลกๆยกตัวอย่างดีกว่าอ่า
ยกตัวอย่าง policy แปลกๆอาจจะ
อ่า
ห้ามพนักงานใช้เฮ้ยอันนี้อาจจะไม่แปลกเนาะห้ามพนักงานเข้ามา
อ่า
database ที่บริษัทจากที่บ้านอะไรแบบนี้
อ๋อ
เราอาจจะต้องดูเขาด้วยว่าเฮ้ยถ้ามันจำเป็นที่จะต้องเข้ามาจริงๆอาจจะต้องวาง
อ่าฮะ
VPN อะไรให้เขาไหมอะไรแบบนี้
อ่าฮะหรือถ้าแปลกจริงๆอาจจะเป็นพวกที่แบบ
ก็คือต้องดู
security สูงๆอ่ากรมต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมเวลาจะเข้าไปทีต้องเซ็น
อ่า จะต้อง อ่า ใช่ ใช่
อ่าคิดดูว่าถ้าสมมติถ้าไปเซ็นวันสุดท้ายเนี่ย
อ่า
<laughs> พวกนั้นก็จบนะครับ
แล้วก็อาจจะต้องดู
หรือว่าสมมติถ้าเป็นธนาคาร
มี standard อะไรไหม
มี standard ในการที่จะเข้าถึงอย่างนี้ต่างๆก็จะได้ติดต่
ปกปิดข้อมูลตรงไหนไหมอะไร
อคนถูกด้วยเพราะว่าพวกนี้จะอยู่ใน requirement แล้วก็ CM โอ๊ยมาเกี่ยวอีกแล้ว
เกี่ยว CM ก็เกี่ยว CM ก็เกี่ยวส่วน
CM ก็เกี่ยวอ่าฮะอ่าฮะ
ก็มี เขาเรียกอะไรenvironment
นะฮะ
อะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องไหมแบบเฮ้ยจะไปคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าเขาใช้ทางออฟฟิศเลยเขาเป็นวางระบบของบริษัทบริษัทหนึ่งไว้อะไรแบบนี้
อ่าอ่าฮะ
เวลาเราจะเข้าไปทำโอ้ยเราแอปพลิเคชันเราสุดยอดแต่เข้ากับ
อือฮะ
environment เดิมไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ต้องดูด้วย
อ๋อก็คือเราก็ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าตกลงแล้ว
ใช่
requirement ไอตัว
อ่า
environment ที่ใช้ภายในองค์กรเป็นยังไง
อ่า ใช่
เราจะได้ใส่ลงไปใน requirement
อ่า
เพราะอันนี้คือ requirement ในการที่จะต้องเข้ากันได้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะเราต้องดูอย่างเช่นเคสอะไรนะตอนที่เคยคุยกันยกตัวอย่างให้ฟัง
เคส อย่างยกตัวอย่างเรื่องธนาคารหรือเปล่า
ใช่ใช่
ประมาณนั้นคือธนาคารเนี่ยเป็น database เก่ามาก
อ่า
ทีนี้ให้งานมาถึงเสร็จปุ๊บให้ทำตัวเป็นตัวเขาเรียกอะไรอ่ะตัวที่เป็น online banking อ่ะ
อยากจะออนไลน์ละแต่ว่า database ยังเป็น
ใช่อยากจะออนไลน์
database โบราณอยู่
database ตัวเก่ามาก
อ่า
ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกว่าไม่มี RJ45 มาก่อน
อ่า
<laughs> เป็นสาย coaxial เพราะฉะนั้น
เกิดทันไหมเนี่ย RJ45
RJ45 ทุกวันนี้
อ๋อ
หัวแลน
อ๋อ
RJ45
เออ
ทีนี้ของเดิมยังเป็นตัว coaxial coaxial อยู่เพราะฉะนั้นก็
โคแอก
รู้ว่าต้องหาอะแดปเตอร์ต่อให้ได้
ถ้าคิดภาพว่าสายแลนยุคแรกคิดไม่ออกนะครับ
อืม
สายอากาศทีวีอะไร
<laughs> อ๋อไม่แล้ว
มันเป็นแลนที่ยังต้องใช้สายอากาศทีวีอยู่
อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะไปเขียน
แล้วเราจะเขียนโปรแกรมต่อไปยังไงพวกนั้นก็จะต้อง
เออ
requirement ว่าโอเค requirement คือต้องต่อให้ได้
อืม
ถ้าต่อไม่ได้ต้องเปลี่ยน database ไหม
อ่า
พวกนี้ก็จะต้องเป็น requirement
มันก็เปลี่ยนยากอยู่ database เขา
ก็ต้อง move มาก็ต้องทำขั้นตอนเพิ่ม
ก็เริ่ม อ่า
แบบนี้
อาจจะหาซื้อการ์ดแลนอาจจะตัวละแสนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะคือเหมือนกัน
บาง บางตัวเกิน
ใช่ไหม ซึ่งตรงนี้มันก็ต้องดู
<laughs> ตัวเกือบล้าน
ใช่ไหม
อ่าฮะ
จะไปรับเข้ามาหมดแต่มาตายตรงนี้ก็โปรเจกต์ก็ fail
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหนึ่งใน requirement ที่จะต้องใช้
อ่าแล้วก็เราจะเก็บมา
เอาหัวข้ออื่นดีกว่าวันนี้ยาวแน่นอน
มันเมนนี่คุยกันยาว
นะฮะ
เป็นวิชาวิชาหนึ่งเลยนะพี่เชนการจัดการ requirement เนี่ย
ใช่ใช่เป็น requirement แล้วก็เรียนเพราะของพวกนี้สั่งสมประสบการณ์เยอะ
ใช่
นะฮะ
อ่า ตัวขั้นตอนเมื่อกี้คือเราเข้าไปเก็บละ
ขั้นตอนเมื่อกี้เข้าไปเก็บ
แต่การเก็บนี่อย่าเพิ่งไปเลือกนะเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ requirement อันนี้ใช่เดี๋ยว
อ๋อคือเก็บมาก่อนเก็บตักตวงเอาไว้ให้มากที่สุด
ใช่ เสียเวลาเดี๋ยวมันจะไม่จบคือ
อ่าฮะ
ตัวเมื่อกี้คือการเก็บมาแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา เปลี่ยนตัวเมื่อกี้ที่เราเก็บมาให้มันเป็น requirement
เอาตอนแรกไม่ใช่ requirement เหรอ
ยังเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนไม่เป็นไง
อ๋อคือเขาให้มา
ใช่
ทีนี้เราก็มาเลือก
ขั้นต่อไปแล้วก็มาเปลี่ยนนั่นแหละเปลี่ยนจากข้อมูลที่เราเก็บมาเมื่อกี้ให้มันเป็น requirement มันก็จะมีวิธีก็
ครับ
ยังไงบ้างอ่ะก็คืออาจจะมา consolidate ก็คือ consolidate ก็
consolidate แหมลิ้นพันเลย
ภาษาอังกฤษนะครับก็เข้าใจนะ consolidate
consolidate แต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อ
ก็ มาดูว่าเฮ้ยอันไหนมันซ้ำกันหรือเปล่าเฮ้ยบางทีเราไปเก็บมาเมื่อกี้เราไม่ได้เรียงข้อไงเราอาจจะเขียนไว้
อ่าฮะ อ๋อคือเก็บก็เขียนมั่วไปมั่วมาคนนั้นก็บอกคนนี้ก็บอกซ้ำ
อ่า ใช่แล้วก็ มาจัดหมู่มันแหละเราจะได้รู้ว่าตัวไหนมันซ้ำอะไรกันอยู่หรือเปล่า
อ่า ครับมีความเกี่ยวข้องกันประมาณไหนอย่างเงี้ยฮะ
ส่วนไหนที่มันหายไปบ้าง
อ่าฮะ
บางทีเราไปเก็บมาเราอาจจะเอ้ยลืมขาดอะไรตัวไหนไปก็
ไม่ลูกค้าเขาคิดว่าเรารู้แล้ว
ใช่แล้วก็
ประมาณนั้นเราก็จะต้องเติม
มันขาดหรือเปล่าหรือว่ามันขัดกันเองไหม
ใส่เข้าไป อ่า ขัดกันอย่างเช่น
อย่างเช่นข้อแรกบอกว่า user สามารถล็อกอินได้
อ่าฮะ
แต่ข้อหลังuser ไม่สามารถล็อกอินที่บ้านได้
อ่า
จะต้องดูแล้วแหละว่าตกลงจะเอายังไง
เริ่มตกลงว่า อ๋อคือจะตั้ง privacy ไหม
มันขัดกันไหม
อย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือต้องมาลดว่าตัวนี้มันขัดมันอะไรกันหรือเปล่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมากำหนดความสำคัญมันว่า requirement ตัวไหนมีความสำคัญมากความสำคัญน้อยกว่ากันเพราะเวลาไปคุยกับ user ซึ่งในขั้นตอนท้ายๆมันจะมีการ analyze ว่าทั้งหมดเนี่ยอยากได้จริงๆใช่ไหม
<laughs> อยากได้เอาคืน
มันใช้เวลา 8 เดือน <laughs> เอาหรือเปล่าถ้าไม่เอาเราจะได้ตัดถูกไง
เออจะได้ตัดถูกอ๋อส่วนไหนที่มีความสำคัญอาจจะไม่ตัดเออแล้วก็มีความสำคัญมีสัมพันธ์กันหรือเปล่าด้วยแบบนั้นใช่ไหมครับ
ว่าตัวไหนสำคัญ ใช่ ใช่ก็คือตอนนี้เราก็เลยต้องไอ้ prioritize นะเขาเรียกว่า
อ่าฮะ prioritize อ่าฮะ
prioritize ก็คือให้ความสำคัญมันด้วย
งานของการเก็บ requirement ก็สองงานนี้
ใช่ก็จะมี 2อันตัวต่อไปเวลาได้
อ่าฮะ
requirement มาแล้วเราก็ต้องมาสร้าง
ครับ
product requirement
เมื่อก
ไม่เหมือนกันี้ นะ
business requirement
ใช่
ตอนนี้เป็น product requirement อ่าฮะ
ตอนนี้จะเป็น product requirement มันก็จะมีเรื่องของทางด้านเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้อง มากเลยแหละเยอะมาก
คือเป็น product แล้วนี่ต้องเป็นก้อนเป็นแอปใช้งานใช่ไหม
ใช่ เราก็ต้อง เข้ามาดูอาจจะเป็นงานของ SA แล้วเมื่อกี้ถ้ามองไปก็จะเป็นงานของ BA
งานของ BA ถ้าไม่มีก็ PM
ไม่มีก็ PM ก็ไปเก็บมาแต่งานเนี้ยจะเข้ามาเป็นงานของ
PM ก็เข้าไปจัดการอะไรประมาณ
SA แล้วล่ะก็จะเข้ามาใกล้เคียงกัน
นะฮะ ถึงว่า PM เงินดีนะเนี่ย
ใช่ <laughs> One stop service จริงๆตัวนี้ก็จะเริ่มเข้ามา สร้างเป็น product requirement ขึ้นมา
Product Requirement ครับอ่าฮะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะพูดในวิดีโอถัดไปกับเรื่องของ technical solution คือมัน
วิดีโอ ของ เรื่องของ TS อ่า
สัมพันธ์กัน
ฮะ
TS technical solution แต่ตอนนี้เราก็อาจจะคร่าวๆกันก่อนนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็คือ product requirement เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเวลาเรามองในเชิงของเทคนิคแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ตัวแต่ละ requirement แต่ละ requirement มันจะมี product ตัวไหนบ้างเป็น product อะไรบ้าง
อ่าฮะ อ่าฮะ
นั่นเองนะครับแล้วก็ ตัวต่อไปนะครับพอเป็น product requirement เสร็จแล้วไม่พอนะ
Product เป็นก้อนมาเอา
มันก็จะมี
ทำ Product แล้วมันจะมีอะไรอีกอะ
product component requirement
โอ้โหยาวแล้ว
ชัดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอา
<laughs> มี3เลเวล
เอาอ๋อเวลาที่ทำมาถึงเสร็จปุ๊บคือแน่นอนว่าใน software engineer จะมีอยู่คำหนึ่งก็คือ divide and conquer เพราะฉะนั้นยิ่งซอยออกมาย่อยเท่าไหร่
ใช่
ก็ยิ่งเสร็จง่ายมากขึ้นเท่านั้น
ใช่แล้วเวลาวัดเวลาตรวจสอบเวลาส่งลูกค้าอะไรก็จะได้ชัดเจนขึ้น
นะฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งในหัวข้อต่อไปมันก็จะมี การเช็คการ
การตรวจสอบอ่าฮะ
ตรวจสอบด้วยว่าจะวัดอะไรวัดยังไงด้วย
อ่าฮะ
ก็คือและอย่างเมื่อกี้เราพูดมานะมันจะมี requirement เนี่ยมันจะแตกออกเป็น3 level เลยนะ
Requirement อ่ะตอนแรกเป็น
เป็น
business ก่อน business requirement
business ก่อน เป็นตัว requirement user requirement business requirement แล้วก็ลงมาปุ๊บมันก็จะเป็น
ทีนี้แตกย่อยมา เป็น อ่าฮะ มาเป็น
product requirement
product requirement อ่าฮะ
พอ product requirement เสร็จปุ๊บมันก็จะแยกออกมาใน product แต่ละ product
แยกซอยออกมา
มันมี component อะไรบ้าง
อ๋อก็คือสิ่งที่ประกอบจนกลายเป็นแอปพลิเคชันตัวนั้นเป็น Product ตัวนั้นใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ ใช่
business เวลาที่ได้ออกมาครั้งหนึ่งอาจจะมีหลายแอป ใช่ไหมในแต่ละแอปก็อาจจะมีหลายส่วนอย่างนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ มันก็จะแบ่งเป็น tree เป็น tree ลงมา
อ่าแบ่งเป็นทีลงมา
ก็จะเป็นลักษณะนั้น
เราก็จะเข้าไปดูไอ้ตรงส่วนของ component ตัวนั้นอ่าฮะ
ใช่
แยกออกมาว่าอะไรคืออะไร
เพราะว่ามันบางที component บางอันมันอาจจะเกี่ยวพันกันมันอาจจะแยกกันไม่ได้ก็มี
อ่าใช่ถ้าสมมติว่ามันเกี่ยวกับไม่ได้ทำไง
ก็คือกำหนดไว้เหมือนจัดกลุ่มมันไว้แล้วกันว่าตัวนี้มันแยกกันไม่ได้อะไรแบบนี้
อ่าฮะ คือแบ่งมาสองอันแต่อันนี้ต้องพ่วงติดกันตลอดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วเวลามันจะเกี่ยวกับพันกับเวลาเราไป test เวลาเราไปส่งงานอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าเขาต้องการ performance ในส่วนเนี้ย
อ่าฮะ
เราจะได้คุยกับเขาได้ว่าเฮ้ยมัน performance มันไม่ได้จริงๆตัวนี้มันทำงาน
อ๋อคือมันคู่กันไปอาจจะทำงานข้างนอกนู้นนี่นั่นซึ่งมันเป็น
ใช่ อ่า
external system อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ มันก็จะได้คุยกันง่าย
อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนต่อไปมันก็จะมาดูว่า เหมือนเมื่อกี้ที่พูดว่ามันเกี่ยวพันกับข้างนอก
External system มันจะมีปัญหาเยอะ
ตอนเนี้ยเขาจะให้เราทำตัว interface requirement ขึ้นมาด้วย
interface requirement ไม่ใช่หน้าตาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ interface ในมุมมอง
อ่าฮะ
เนี่ยมันไม่ใช่ user interface
อ่าฮะ
มันจะเป็น interface คือการเชื่อมต่อกับระบบอื่น
การเชื่อมต่อระบบอื่นๆอ่าฮะ
อย่างเช่น ถ้ามีการระบบมีจ่ายเงินจะต้องวิ่งไปที่ Verify by Visa ไหม
ที่ออนไลน์อ่าฮะ
จะต้องไป Payment Gateway ตัวไหนไหมต้องไปเช็คบัตรเครดิตไหมเช็คบัตรบูโรบูโรไม่ต้องเช็ค
อือฮึอือฮึ อือฮึ ใช่บูโรไม่ต้องเช็ค <laughs> ไม่ได้เช็คอ๋อ
อัน นี้ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวกันว่าบูโรอาจจะเช็คถ้าสมมติเราเป็นคนทำ system ของบัตรเครดิต
อ่า
เราก็อาจจะต้องเช็คกับบูโรอย่างนี้
แหมนี่พี่เกมเสิร์ฟเลย หรือว่า
<laughs> เพราะว่าพวกนั้นแอปพลิเคชันหมดใครให้มานั่งคนเช็คอยู่ล่ะ
อ่า ใช่
อ่า
ก็เข้าไปเกี่ยวพันกับ API อะไรไหม
อ่าฮะ
ต้องไปใช้ Database อะไรไหมอะไรพวกเนี้ยตัวนี้ก็ต้องเขียนว่ามันเป็น
อ่าฮะ
มี interface อะไร
ในส่วนของ external system ติดต่อกับใครบ้าง
ใช่
พวกนั้นก็อาจจะต้องส่งคนไปคุยด้วยซ้ำเป็นพวก stakeholder
อ่า ใช่ตอนนี้มันก็จะเป็นงานของ
อ่าฮะ
EPA หนึ่งซึ่ง
อีกเอ
ชื่อว่า
ชื่ออะไร
Product
and
Integration
PI
PI ก็คือมันมี
อ่าฮะ
Product อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อันนี้เดี๋ยวหลังๆเจอแน่
เดี๋ยวมันจะมาหลัง
เจอเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเรื่อง product integration เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือเป็นเรื่องของ external system
ๆใช่
เวลาที่ไปคุยมาทีนึงก็จะมีตั้งแต่ stakeholder ก็เข้าไปหา CM อีก
อ่า
ทุกๆ role มันก็จะทำงานเกี่ยวข้องกันเยอะพอสมควร
ใช่ อ่า
ทีนี้ว่าถ้าทำ stand alone ขึ้นมาหรือใช้งานภายในโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับใครเนี่ย product พวกนี้เดี๋ยวนี้ก็เยอะ
อ่า
ว่าใช้ภายในองค์กร PI ก็เลยอาจจะเป็น role หลังๆที่เดี๋ยวเราจะมาคุย
ใช่ อ่า
นะฮะ
แล้ว product เดิมในบริษัทมา reuse อะไรแบบเนี้ยก็ต้องมีการ
แบบนั้นก็ พวกนั้นก็จะต้องมีเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันว่า PI ทำอะไรบ้างนะครับ
อ่า ครับก็หมดในส่วนของส่วนที่สอง
ส่วนของที่สอง
แล้วส่วนต่อไปก็คือมันจะเป็นการวิเคราะห์ละ
หมดไป ที่สาม วิเคราะห์
สองอันแรกเราเป็นเหมือนการสร้างนะ
เหมือนการสร้างเพราะอันแรกเลยคือไปเก็บใช่ป่ะอันที่สองก็คือมาเริ่มสร้างเอ้ยสร้างยังอันที่สองเนี่ย
สร้าง เก็บแล้วก็ อ่า สร้าง อันที่สองก็คือหมายถึงว่าแปลงจากการเก็บให้มันเป็น requirement
แต่ก็ยังแค่เขียนไว้เฉยๆเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่ได้เอามาลงรูปแบบอะไร
ก็คือการสร้าง ใช่ แต่ก็ยังไม่ได้วิเคราะห์ในเชิงลึก
อ่ะฮะ
อ่า
เพราะได้มาเป็น component นะ
แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นการวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสอบ requirement ละ
ตรวจสอบเอ้ยตรวจสอบแสดงว่าสร้างด้วยดิ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ก็จะมีการสร้างด้วย
อ่ะฮะ
มาตัวแรกเลยตัวเนี้ยถ้า map กับ UML จะ
UML อ่ะฮะ
UML จะเข้าใจง่าย
ครับ
ตัวแรกเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เราทำการ
โอ้
establish operational ภาษาอังกฤษนะพยายามจะไม่พูดให้มันยาก
Operation Concept
คือสร้าง scenario กับ operational concept
อ่ะฮะ
operational concept นี่คืออะไรมัน
เดี๋ยวให้ผมอธิบายอ่ะ
ใช่ใช่ ถามคืน อะไรที่ไม่ได้แล้วก็ชิงถามก่อน
คือ operation concept เนี่ยมันคืออย่างที่บอกไว้มันคือ
อ่าฮะ
concept เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย
อ่า
to do สิ่งที่ทำสิ่งที่ action ไปกับตัว concept เนี่ยมันแตกต่างกัน อย่างเช่น
อ่า
เราบอกว่าวิธีการยืนยันตัวตน
อย่างเช่น
การยืนยันตัวตนเราอาจจะใช้บัตรประชาชน
อ่า
เราอาจจะใช้ถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะใช้ตัวบัตรอะไรที่ขับรถอะใบขับขี่
และขับขี่โอเค
ใบขับขี่สามารถที่จะยืนยันตัวตนได้
อ่า อ่า
ทีนี้ถ้าสมมติเป็นออนไลน์ใช่ไหมครับ
อืม
การยืนยันตัวตนก็อาจจะเป็นการใช้ username กับ password
อ่า
หรือถ้าเป็นการยืนยันตัวตนอาจจะใช้ one time password ผ่าน SMS เข้ามา
อ่า
พวกนี้เป็น operation concept
อ๋อ ก็คือเราก็มา
ส่วนว่า concept นั้นๆจะไป prove ด้วยอะไรก็ให้ไปเลือกวิธีเอา
อ่า อ่า
จะเป็นประมาณนั้นนะครับ
ก็คือตัวนี้เขาก็แนะนำว่าให้ มีสร้าง use case ขึ้นมาก็ได้
ให้สร้าง use case ขึ้นมาคือให้เลือกวิธีมาแล้วก็ให้สร้างออกมาเลย
use case ก็ได้ อ่า อ่า
ประมาณนั้น
หรือไม่ก็ถ้าพูดว่า scenario เนี่ยจะเข้าใจง่ายสร้างเป็นฉากมาเลย
scenario สร้างมาเป็นช็อตๆจึ๊บจึ๊บจึ๊บเราทำอะไรหนึ่งสองสามสี่
เป็น step เลย step หนึ่งป้อนตัวเลข step สองไปหน้ายืนยัน step สามเอารหัสจากมือถือมาอะไรแบบเนี้ยมัน
ครับ ใช่ประมาณนั้น
จะได้ดูว่าเป็นไปได้ไหม
ทีนี้มาดูเลยว่าถ้าสมมติถ้าสร้างแบบนี้ได้อะไร
ก็ ออกมาเป็น use case เป็น timeline
ได้ UML ได้ use case ออกมา
ใช่
ประมาณนั้นนะฮะ
แล้วก็ step ต่อไป step ต่อไปก็จะมาสร้างมันก็จะเรียนขึ้นมาแล้ว มันก็จะเป็นเรื่องของ functional requirement กับ เรื่องของ quality ละ
Functional โอ้ได้ quality แล้วเหรอเนี่ย
quality attribute ละมันก็
อ๋อคือเอาอะไรมาวัดบ้างเนี่ยเหรอ
ใช่ข้อเมื่อกี้เราจะวัดมันยังไงบ้าง
อ่าฮะ
นะฮะ ก็มันจะเป็น ข้อนี้ เรื่อง functional requirement มันก็จะมี functional analysis ก็คือถ้า
Functional เอาข้อที่เรา
มันก็ จะไกลตัว แล้วก็จะพูดถึงว่า ถ้าเป็น UML มันจะได้ activity diagram
มันจะ ถ้า UML จะได้ activity diagram คือรู้ว่าใครทำอะไรอ่ะแล้วออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเลย
อ่า อ่ามันเป็น
SPI ไม่ค่อยได้เก็บ requirement
<laughs> โอเค อ่า
ก็คือตอนแรกเราก็จะได้ use case ออกมาเราสร้าง scenario ใช่ป่ะทีนี้เราก็เอา
อ่า อ่า
scenario แต่ละตัวเนี่ยก็คือมายืนยันกันว่าแต่ละคนต้องทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเห็นภาพมากขึ้น
เห็นภาพให้มันเห็นภาพ ระหว่างคนทำงาน
อยู่ในมุมมองที่จะต้องการกระทำ
ใช่
นะฮะเพราะมันจะเป็นคนละมุมมองกันมุมมองของสิ่งที่จะได้ออกมา
อ่า นะฮะ
กับมุมมองที่จะต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนละแนวกันใน
ใช่
UML นะครับในนี้ก็คือจะได้
อ่า ใช่
activity
ก็ได้ activity ขึ้นมาก็
นะฮะ activity กับอะไรหรือเปล่าหรือ activity อย่างเดียว activity diagram
activity diagram ก็ functional architecture ก็มันไกลตัวไปอ่ะก็ activity diagram อ่ะ
ประมาณ activity diagram ดีกว่าก็จะเข้าใจง่ายนะฮะ
จะเห็นมันเยอะกว่า แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาทำการ analyze ละเนี่ยได้ analyze จริงๆละ
เดี๋ยวโอ้โห
<laughs> กว่าจะได้ analyze จริงๆสมใจแล้ว
กว่าจะได้อะไร ตอนนี้ได้อะไรได้ use case มา ได้ activity diagram มา
อ่า ใช่
อันนี้คือเอาตรงสองตัวสองส่วนพวกนั้นเอามา analyze
analyze เพราะว่ามันก็จะต้องดูว่ามันถูกต้องไหมเราจะวัดค่ามันยังไง
นะฮะ ความจริงถ้าทำไดอะแกรมของพวกนี้ออกมาก็เริ่มถูกหมดแล้วนะ
ใช่
ถ้าไดอะแกรมไม่สัมพันธ์กันนี่ก็
มันจะเริ่มโดนตัดออกทีละนิดทีละนิดแล้วเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ตัดออกนี่ไม่ใช่ตัดออก
ไม่ถูกเลยนะ อ่าฮะใช่อันนี้ขาดไอ้นั่นเอ้ยทำไมไอ้นี่ทำไอ้นี่ได้แต่ว่าขาดไอ้ส่วนที่จะต้องนั้นไปอะไรเงี้ย
อ่า พอเขียนเป็น scenario ไม่ได้นี่เราจะรู้ว่าเรางงและ user งง
อ่ะแล้วถ้างงงงงยังไง
งงทั้งคู่ถ้างงทั้งคู่ก็ต้องหาจุดว่าเอ้ยตกลงจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ประมาณนั้นนะครับ
มันเหมือนมันค่อยๆค่อยๆเป็น step step นะชัดเจนมันก็จะมีความชัดเจนของตัว
อ่าฮะ
requirement ขึ้นมาเรื่อย
ถ้าสมมติถ้าต้องจบตรงนี้จะได้อะไร
ๆถ้าตัวนี้มันก็จะได้ละเราจะวัดอะไรกันยังไงบ้างแต่ละตัว
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่าเหมือนที่บอกว่าเราจะได้หน้าตาอย่างนี้อย่างสวยงาม
สวยงาม
มันวัดไม่ได้เราก็ต้องดูว่า
อ๋อเพราะ
จะวัดยังไง
ฉะนั้นเวลาที่ requirement ก็คือเราจะต้องแตกออกมาเลยว่าอ๋อไอ้ตรงนี้จะจบด้วยการที่
ใช่
อะไรผ่าน
อ่ามัน
ถ้าสมมติว่าจะรับข้อมูลได้ก็จะต้องบอกว่าอ๋อโอเค save ข้อมูลเสร็จ
อ่า
ถ้าสมมติเวลาจะต้องไม่เกินเท่านี้ก็จะต้องรู้ว่าวัดอะไรเท่าไหร่แล้วก็วัดที่เท่าไหร่
ใช่ อ่า
ประมาณแบบนั้น
มันก็จะสัมพันธ์กับไอตัวไอ requirement component เมื่อกี้
ที่ component ที่แบ่งมาคือเพราะฉะนั้นแต่ละส่วนก็จะต้องมาแตกได้ว่าอะไรจะต้องผ่านจะได้จบ
ที่เราแยกมาแต่ละส่วนอะไรยังไง ใช่ อ่า
พวกนี้ protect ตัวเองหาทางจบให้ได้
อ่า ซึ่งถ้ายังไม่ลืมเรื่อง bi-directional traceability ของตัวเทปของที่แล้ว
เทป โอ้โหลืมแล้วเนี่ย
อ่ะ refer นิดนึง
เออเออ
ตัว bi-directional traceability ก็คือมันจะเป็นตัว metric ตัวหนึ่งก็คือเขียนได้ว่า
ที่
จากตัวนี้ตัว requirement ตัวนี้มาเป็นตัว
อ่าฮะ
user requirement มาเป็น component requirement อะไร component requirement อะไรแล้วมาเป็น
อ่า มันได้ตัวผ่านทีหลังมันคืออะไร
ใช่ของพวกเนี้ยแล้วเวลาแต่ละตัวแต่ละตัวนี่จะวัดจะเช็คอะไรกันยังไงพวกนี้มันก็จะเช็คได้
อ่า อ่าฮะก็จะได้แท็กกลับไปด้วยว่าถ้ามีปัญหาเราจะกลับไปที่ไหน
ใช่
ประมาณนั้น
ก็จะวันนี้ก็ตัวต่อไปแล้วก็ analyze อีก
อันอะไรแล้วอะไรอะไรอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้นี่มันจะเป็น analyze เชิงเทคนิคนะ
เชิงเทคนิคว่า
ว่าเอ้ยตัวไหนวัดได้ตัวไหนระบบมันจะมีความเชื่อถือยังไงบ้างเราจะตรวจสอบยังไงบ้างมี
ตัวไหน อ่าฮะ อ่าฮะ
ไอ้ข้อมูลไอ้มี requirement อะไรที่มันยังชนกันอยู่ไหมยังขัดอะไรกันอยู่ไหมพวกนี้มันจะเป็นในเชิงเทคนิค
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอันนั้นมันส่วนเมื่อกี้แล้วข้อนี้แหละครับ
ใช่ตัวเนี้ยเราจะมา analyze ในเชิง business ละเราก็จะมาดูว่า
business
ใช่เราก็บอกเหมือนตอนนี้เชิงจะต้องไปคุยกับลูกค้าแล้วนะว่าเอ้ยพี่ตัวเนี้ยที่พี่อยากได้ทั้งหมดมาเนี่ยมัน8
อ่าฮะ อ่าฮะ
เดือนเนี่ย
เดี๋ยว แต่รอไหวเปล่าก็ไม่รู้
พี่ พี่จะเอาตอนปีใหม่เนี่ย
เดี๋ยวก็
พี่จะเอาอะไรบ้าง
เราไปพูดปีใหม่รู้หมดเลยว่า ใกล้ 2013 อ่า
ใกล้ละ เราก็จริง เราก็ผ่านเทศกาล Jingle Bell ไปเรียบร้อย ก็คือเหมือนต้องคุยกันอ่ะบางที user เขาไม่รู้ว่าข้อจำกัดอะไรมันเป็นยังไง
scope มันใหญ่ขนาดไหนเพราะตอนนี้ยังเป็น requirement อยู่เลย
ใช่ คือตัวนี้มันจะต้องดูเรื่องความ
ใช่ไหมครับ
balance ระหว่างพวก schedule พวก
อ่าฮะ
cost พวก effort ที่เราต้องเสียไป
เพราะฉะนั้นทำพวก use case นู่นนี่นั่นมาได้ถึงเสร็จปุ๊บ analyze เสร็จปุ๊บขั้นตอนนี้ก็เหมือนกับเริ่มไปคุยกับลูกค้ามากขึ้นอันนี้กลับไปคุยกับลูกค้าอีกรอบหนึ่ง
อ่า ใช่ก็เริ่มใกล้เคียง ให้มัน
ว่าเฮ้ยสิ่งที่ต้องการใช่จริงๆหรือเปล่า
แล้วมันมี
ถ้าไม่ใช่เนี่ยใหญ่โตแล้วนะอย่างนี้ใช่ไหม
มีความเสี่ยงนะตัวนี้เสี่ยงมากเลยนะ
เอ อเสี่ยงว่า
การแลนตัวละแสนจะซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ย คือ
แต่
จะต้องดู
ถ้าเขาอยากใช้จริงๆก็คือโอเค commitment กัน
อ่า
แต่ถ้าไม่อยากใช้จริงๆคุณก็ควรที่จะรู้ว่าสิ่งที่คุณให้มาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ
ใช่
ประมาณนั้นนะฮะ
ตอนนี้ก็จะเป็นในเชิงของ business แล้ว
อ่ะอันนี้มี
นะครับ
risk management เข้ามาเกี่ยวข้องนะ
ใช่ก็ต้องดูความเสี่ยงด้วย
แล้วไหนเดี๋ยวเมื่อกี้บอก7โลถึง7 โลยัง
เจ็ดเจ็ดครบหรือยังไม่รู้ไม่ได้นับอ่ะ <laughs> มันเกี่ยวกับชาวบ้านเขาเยอะอ่ะ
<laughs> โอเค ประมาณนั้นก็คือมันเกี่ยวกับชาวบ้านเขาเยอะมาก
ใช่ RD เนี่ยคือเหมือนที่เคยเรียนมาแล้วแหละ
นะฮะ อ่า
requirement มันจะเป็นต้นน้ำก็คือเกี่ยวข้องกับเขาไปหมด
ก็ จะมีปัญหาอะไรทีหลัง
ถ้ามีปัญหาก็จะมีมาตั้งแต่ต้นทาง
ครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ไปเรื่องของ validate ละแล้วก็ต้องเข้าไปให้
validate ก็คือ validate ไอ้สิ่งที่เราเอามาว่าโอเคไหม
ใช่ครับ มันถูกต้องไหมมันตรงไหมมาดูแล้วอาจจะต้องมาทำ prototype ทำ ถ้าเป็น storyboard
นะฮะ
ถ้ามันยิ่งใหญ่ขนาดต้องทำ storyboard ก็มันทำไม่ยากนะ
storyboard ก็ไม่ยิ่งใหญ่เขาจะแบ่งมาไหม storyboard ก็หนึ่งหนึ่งเป็น use case หรือเป็น
อ่า
scenario แหละมาวาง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 
ก็เอาพวกนี้มารวมกันแล้วมันงานมันสัมพันธ์อะไรกันไหมก็มา
โอเค
validate กัน
แล้วก็ทำให้เป็นตัว แผ่นใหญ่ๆให้ได้ว่า
ซึ่ง
แอปพลิเคชันมีอะไรบ้าง
ใช่ซึ่งสองขั้นตอนหลังนี่อาจจะต้องเข้าไปคุยกับ user เยอะขึ้นแล้วล่ะ
อ่าฮะ
ว่ามันยังไง
ก็ต้อง commitment กับเขาด้วยถ้าเขาตัดออกเราก็ต้องมีส่วนที่เราจะต้องตัดออกอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ ก็ นี่ก็คือ
สองส่วนสามสามส่วนสามส่วนนะฮะ
ใช่ก็หมดละ requirement
เอ้ย
Development
มันแลเหมือนง่าย
จบเร็วไหม มันง่ายไหม
แลเหมือนง่ายแต่ว่าคืองานมันสัมพันธ์กันเยอะมากเพราะถ้า
<laughs> ใช่
งานทุกๆงานแหละถ้าสมมติคุยกับลูกค้าเข้าใจเรา
อ่า
friendly กับเขาดึง business value ออกมาให้ได้
อ่า
เขาเองเขาก็จะถูกใจแล้วก็ใช้งานเราบ่อย
ใช่
เพราะว่า ดึง business value ออกมาได้ ROI ที่จะ return กลับไปหาเขาเนี่ยมันจะสูง
อ่า ใช่
พอสูงถึงเสร็จปุ๊บรับรองเถอะเราก็จะเป็นบริษัทที่เข้าใจลูกค้า
อ่า
ก็ของทุกอย่างมันก็จะทำให้มีคุณค่าแล้วก็
ใช่
ถึงจะเก็บเงินเยอะ ไม่ว่าอย่างสตีฟจ็อบส์นะครับ ก็ทำให้เราสามารถทำโอ้โหรายชีวิตประจำวันเยอะแยะได้มากมายได้สะดวกขึ้นเพราะฉะนั้นคนก็ยังซื้อ iPhone อยู่ทุกวันนี้
อ่า
ตอบสนองกัน
แล้ว ทุกวันนี้เราก็กำลังฮิตเรื่องอะไรนะ UX
UX ใช่
กำลังฮิตกันเลย UX ก็มันก็จะสัมพันธ์กับ
UX ก็สัมพันธ์ตรงนี้อาจจะส่วนพวกเนี้ยถ้าเขาเน้น UX มากเขาอาจจะให้เราทำ research มันตั้งแต่แรกเลยก็ได้
ใช่
จาก research คือหนึ่งใน requirement ของเขา
อ่า user UX นี่คือ
ประมาณนั้น
user experience
ที่นั้นเดี๋ยวคุยกันงงส่วน
อ่าเดี๋ยวจะงง
UI นี่คือ user interface
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาควบคู่กัน
ใช่ ก็กำลัง
ส่วนใหญ่พวกนี้จะอยู่ในงานที่เป็นนี่มั้งงานที่แบบ
อ่า
mass หน่อย
ใช่
เพราะว่า ถ้าเราให้คนใช้ไม่กี่คนก็ไม่ต้องสนใจมากอ่ะ
มันค่อนข้างที่จะใช้ resource เยอะนะเราไปนั่งดีไซน์ UX อะไรกันแต่ว่าคือถ้าเป็นงานในเชิงของในองค์กรเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ทำ UX
ใช่ประมาณนั้น มัน fix มาตรงๆอ่ะแบบฟอร์มมายังไงก็เอาแบบฟอร์มแบบนั้นนอกจากมา re-engineering
ใช่แต่พอ
อ่าฮะ
mass กันอย่างทุกวันนี้มันฮิตเพราะว่ามี แอปบนมือถือเยอะเนี่ยคือเวลาทำ
อ่าฮะ
Product ขึ้นมาปุ๊บ mass ปุ๊บมันก็เลย
เราก็จะต้อง
เรื่อง UX ก็เลยดัง
ทำยังไงก็แล้วแต่ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันได้ตามที่ตรงกับที่ต้องการเร็วที่สุดง่ายที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับ
ตรงกับ user ต้องการ ใช้ง่ายที่สุด ก็ตอนนี้ก็จะเป็น scope ในเรื่องราวของ
ประมาณนี้
Requirement Development
ครับ
นะครับก็เทปหน้าก็จะพูดถึงเรื่องของ Technical Solution ละ
Technical Solution
ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กัน
เอ้เราอัพไปหลายคลิปแล้วเหมือนกัน
นะ
ตอนนี้เราก็เริ่มทำหน้าที่รวบรวมคลิปแล้ว เพราะฉะนั้นก็มันจะมีประมาณ 5-6 เทปแล้วเนาะ
เอาเทปแล้ว
ถ้ารวมกับที่ยังไม่ได้ตัดด้วยก็6 เทป
ก็ทยอยอัพกันขึ้นไปนะ
ทยอยอัพกันขึ้นไปนะครับช่วงนี้ปีใหม่อวยพรไหมอวยพรไหม
อวยพรไหม
เพราะว่านี่จะหยุดแล้วนะเนี่ย
นะครับ
ไม่มีอะไรอวยพรมาให้คนอื่นอวยพรเราดีกว่า
ก็มันจะทันปีใหม่ไหมเทปนี้ก็ถึงถ้าช้ากว่าปีใหม่ก็ถือว่า
ถ้า ทัน ก็ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
นะครับ ก็ตัว requirement ก็ประมาณนี้นะพี่ให้ผมทิ้งเท่าไหร่ให้พี่ทิ้งบ้างดีกว่า
ก็นะตัว requirement นี่ก็3งานหลักๆนะครับก็เก็บ
ครับ
requirement จาก user มาแล้วก็มาดูทางด้าน technical requirement
ครับ
แล้วก็มา analyze 3งานหลักๆของ requirement ก็จะประมาณนี้แล้วก็เทปหน้าเดี๋ยวก็จะเจอกันเรื่องของ technical solution
ครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามชมกันครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีแล้วเหรอ
เอา
สวัสดีครับ
ครับ